เทศบาลตำบลป่าตาลจัดทำโครงการรวมพลังแห่งความภักดีถวายพระพันปีหลวงประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2569 วันที่ 28 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2569 เวลา 9 นาฬิกาที่อาคารศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลป่าตาล อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายสมมาตรมั่งคั่ง นายกเทศมนตรีตำบลป่าตาล เป็นประธานกล่าวเปิดโครงการ รวมพลังแห่งความภักดีถวายพระพันปีหลวงประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2569 โดยก่อนพิธีเปิดโครงการประธานในพิธีได้นำผู้เข้าร่วมโครงการยืนสงบนิ่งถวายความอาลัยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเป็นเวลา 93 วินาทีด้วยสำนักพระราชวังได้มีประกาศเรื่องสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสวรรคตเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 ประกอบกับสำนักนายกรัฐมนตรีมีมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 28 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 เห็นชอบให้ส่วนราชการดำเนินการจัดพิธีบำเพ็ญกุศลและแสดงความอาลัยในวาระครบ 7 วัน 15 วัน และ 100 วันแห่งการสวรรคต รวมทั้งจัดกิจกรรมรวมพลังแห่งความภักดีในห้วงระยะเวลาภายใน 100 วันแห่งการสวรรคตและแนวทางปฏิบัติอันเกี่ยวเนื่องกับงานพระบรมศพเพื่อให้ถือปฏิบัติให้เป็นไปในทางทิศทางเดียวกันดังนั้นเทศบาลตำบลป่าตาลจึงได้จัดกิจกรรมโครงการรวมพลังแห่งความภักดีถวายพระพันปีประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2569 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้บริหารคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลพนักงานเทศบาลฝ่ายปกครองจิตอาสาอสมและประชาชนในพื้นที่ตำบลป่าตาลได้มีโอกาสเข้าเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและส่งเสริมให้ประชาชนเกิดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจอันทรงคุณูปการของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและแนวทางปฏิบัติในการเข้าเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยเทศบาลตำบลป่าตาลได้เชิญอาจารย์วรวิทย์วงศ์สุวรรณอดีตสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดลพบุรีมาเป็นผู้บรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติเรื่องของการแต่งกายของสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีและพิธีการต่างๆเพื่อให้บุคคลที่จะร่วมเดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้ปฏิบัติอย่างถูกต้องครบถ้วนทั้งนี้ขอให้ผู้เข้าร่วมเดินทางให้มาพร้อมกันที่หน้าสำนักงานเทศบาลตำบลป่าตาลในเวลา 4 นาฬิกาของวันที่ 5 ธันวาคม 2568 นี้โดยพร้อมเพรียงกันจัดทำโดยงานข่าวประชาสัมพันธ์เทศบาลตำบลป่าตาลสนธยาศรีดีลำดับภาพรายงานสวัสดีครับ